สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับ
น่ารักมากบัวนลินทิพย์กับพระเอกสุดฮอตคนนี้ เคมีดีเวอร์แฟนๆร้องขอละคร เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่กำลังเนื้อหอมและมาแรงสำหรับนางเอกสาวบัวนลินทิพย์สกุลอ่องอำไพที่ล่าสุดออกมาอวดหุ่นแบบฉบับไซส์มินิ แต่ความเซ็กซี่ของเธอนั้นเรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว แถมตอนนี้ก็ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ ก็ยิ่งทำให้ผู้จัดละครรุมจีบหนักมาก นอกจากงานละครที่เห็นผ่านจอทีวีกันบ่อยๆแล้ว บัวยังเป็นยูทูบเบอร์เปิดช่องรายการทำอาหารอีกด้วย อย่างเทปล่าสุดบัวได้เชิญเกรท-สพลมาเป็นแขกรับเชิญทั้งคู่ดูเข้าขากันเป็นอย่างดี และเคมีของทั้งคู่ก็ดีมาก จนมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเคมีมันได้อยากได้ละครคู่กันสักเรื่องจัง ละครสักเรื่องเถอะ น่ารักจังคู่นี้ งานสายตามองกันจนหวังละครคู่แล้วเนี่ย น่ารักหนุบหนับมาก รอดูเลยจ้าอยากให้เล่นละครคู่กันค่ะ น่ารักมากค่ะ ดูไปยิ้มไป มีความเข้าขากันมากขึ้น น้องเกดพูดค่ะตลอดเลย น่ารักมาก น่ารักมากทั้งคู่เลยค่ะ ฮาทั้ง อี พี น้องเกดพูดเพราะเป็นสุภาพบุรุษมากค่ะ ไว้ชวนน้องบัวไปออกรายการน้องเกดบ้างนะคะ เคมีดีอยากให้มีละครคู่งานคู่ค่ะ
แขกรับเชิญคนเดิมนะคะ กลับมาในรายการเราอีกแล้วเกสพลค่ะ
สวัสดีครั บ
แล้ววันนี้เมนูที่ request มาคือเมนูอะไรคะ
นี่ครับผมก็เป็นแซลมอนราดซอสมะนาวนั่นเองครับแล้วก็สลัดเต้าหู้ย่างครับ
และ healthy มากๆสลัดสลัดเต้าหู้
เต้าย่างปะหรือสลัดเต้าหู้ธรรมดา สลัดเต้าหู้
อ่า
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ